คุณมีเวลา 5 วินาทีในการเดาว่าอีโมจิที่ขึ้นบนหน้าจอหมายถึงอะไร บวกความรู้สะกดคำอังกฤษอีกนิดหน่อย ตอบถูก 1 ข้อได้ 1 คะแนน จดเอาไว้แล้วมาดูกันว่าคุณเป็นมือโปรอีโมจิสุดปังหรือเปล่าตอนท้ายคลิป เริ่มด้วยอะไรง่ายๆ อย่างหมวดผลไม้เพื่อ warm up กันก่อน Black กับ bear ได้แบล็คเบอร์รี่ไงล่ะทุกคน ต่อไป มันคือแอปเปิลออกเสียง A พิว แล้ววันนี้ล่ะ เดาถูกไหมว่า mango มะม่วง ต่อกันเลย Star Star กับกีสี่กีวีแทนผลไม้ทุกอย่าง เป็น star fruit มะเฟือง ดูซิเดาอันนี้กันได้ไหม P บวก ear pear ใช่เลย ผมคิดว่าคุณพร้อมเพิ่มระดับความยากแล้ว O บวกแรนและ G ผสมกันเป็น Orange ส้ม มีอีโมจิแค่อันเดียวละรอบนี้ วันที่ไง ง่ายๆเลย แล้ววันนี้ล่ะ คีแล้วก็ตัว V ออกมาเป็นกีวี ว้าว อันนี้ยาวแฮะ เดาถูกไหมว่าพายแอปเปิลสับปะรด ต่อไป หลอดคือ star bear แล้วก็ e สตรอเบอรี่ วันนี้พอก่อนเรื่องผลไม้ไปเดาอีโมจิหมวดอาชีพกันบ้าง Sign บวกตัว T ตามด้วย ST ออกมาเป็น Scientist นักวิทยาศาสตร์ งานต่อไปเป็นงานสำหรับผู้กล้าเท่านั้น แน่นอนนักดับเพลิง อันนี้คุณคิดว่าไง แบนบนคา banker นายธนาคาร เอาล่ะ อันนี้ผมว่าง่ายมาก ช่างทำผม ได้เวลาอีกเซตหนึ่งเป็นหมวดสัตว์ต่างๆ Spy บวก deer ออกเสียงได้ spider แมงมุมไงล่ะ ยากขึ้นอีกหน่อยทีนี้ Seagull ออกเสียง seagull นกนางนวลไง ลองอันนี้สิ เดาถูกไหมว่าเป็นปลาการ์ตูน ไม่ใช่ไข่นะ มันคือ pan กระทะ ออกมาเป็นแพนด้า Go บวก T ออกมาเป็น goat แพะ เพิ่มความยากขึ้นอีกนิด มันคือตัวกินมด มาแล้วเจ้าป่ามาเองเลย แฟนอีโมจิเท่านั้นที่เดาถูก มันคือ meerkat สัตว์ป่าจากแอฟริกาใต้ ถึงเวลาเรื่องกีฬาและกิจกรรมกันบ้าง เพนบอลกันไหม เดาได้ไหมว่าผสมกันเป็นคำอะไร ไมโครโฟนเอาไว้ sing เป็น boxing ชกมวย กีฬานี้สง่างามมาก เดาชื่อได้ไหม Archery คือยิงธนู กิจกรรมสนุกอีกอัน รู้ว่าคิงละ พอรวมกันเป็น Snow Biking นี่เป็นกิจกรรมที่มีแฟนเป็นล้านทั่วโลก วิดีโอเกมไงล่ะ พร้อมเจออันยากๆแล้วหรือยัง บาสเกตบอล ใครชอบบ้าง คุณทำได้ดีมาก ทีนี้มาดูว่าจะบอกวิธีการเดินทางด้วยอีโมจิได้หรือเปล่า T บวก rain คือ train รถไฟ แล้ววันนี้ล่ะ ง่ายๆ Spaceship ยานอวกาศ ดูการผสมที่ตลกตลกนี่ดูสิ อันนี้ของชอบผมล่ะ มันคือ Hot Air Balloon การเดินทางนี้เร็วกว่าอันอื่นเลย Cat ที่ row พายเรือได้ กลายเป็น rocket จรวดไง อันต่อไปจะช่วยคุณได้ในบางสถานการณ์ Snowmobile มาดูกันว่าคุณรู้จักสีสันมากแค่ไหน Pin บวก K คือ pink สีชมพู อันนี้ยากหน่อย B บวก crown ตัด C ออกเป็น brown สีน้ำตาล เมื่อถึงอันต่อไป เดาถูกใช่ไหม Orange สีส้ม ต่อไป ใช้โทรโข่งตะโกนใส่คน ตะโกนคือ yell และต่ำคือ low yellow คือเหลือง ชักหิวน้ำแล้ว เครื่องดื่มสักหน่อยดีไหม นม milk กับ shake ได้เป็นมิลค์เชคไงล่ะ น้ำมะพร้าวช่วยได้แน่ๆ ยังอยากได้อีกสักเครื่องดื่ม ชาเขียวก็คงจะดีเนอะว่าไหม รอบนี้ต่อด้วยของว่าง อันนี้ล่ะเป็นไง มีทบอลคือลูกชิ้น เริ่มได้ดี แต่ยังไม่พอ ผมจะไม่ปฏิเสธแซนด์วิชหรอกนะ กินบนเกาะที่มีแต่ทรายและมี witch คือแม่มดไงล่ะ ทีนี้ขอแบบยากขึ้นหน่อย Bell pepper คือพริกหวาน แคลอรี่ต่ำ แถมสารอาหารสุดยอด ยินดีด้วยนะ คุณมาถึงขั้นสูงสุดของคำถามแล้ว รอบนี้ไม่มีหมวด แต่เป็นสิ่งของต่างๆ ให้ลองทายดู อันนี้ง่ายสิ ลิปสติก ต่อไป เครื่องมือคือ tool กับ box ได้เป็นกล่องเครื่องมือ ไม่มีใครชอบไปที่นี่แน่ House เพชรกับ L ออกมาเป็น Hospital โรงพยาบาล อันนี้ผมเดาไม่ถูก ดูซิคุณเดาถูกไหม น้ำคือ water ใบไม้สีน้ำตาลคือฤดู fall ออกมาเป็น waterfall น้ำตก พออันนี้ออกมาทุกคนมีความสุข Rain กับ bow rainbow ก็คือสายรุ้งแสนสวย หนาวอีกแล้วล่ะ รู้เลยมันคือ snowman แล้ววันนี้ล่ะ Four คือ 4 บวกหัวคือ head เป็น forehead หน้าผาก หมดแล้วมาดูกันว่าผลออกมาว่าตัวคุณเป็นไง ถ้าคุณตอบถูกระหว่าง 1-10 ข้อ ท่าทางคุณจะเป็นคนใช้คำพูดได้ดีกว่าใช้อีโมจิ บางทีคุณน่าจะเป็นโรแมนติกที่ชอบใช้คำที่มีความหมาย คุณเป็นคนจริงจังและน่าเชื่อถือ ถ้าคุณตอบถูกระหว่าง 11-30 ข้อ คุณรู้เรื่องอีโมจิใช้ได้ คุณใช้มันอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ข้อความคุณแซบขึ้น และบอกให้คนอื่นรู้ว่าอยู่กับคุณไม่ต้องพิธีรีตองมากก็ได้ คุณมีความเป็นมิตรและใจกว้าง และเห็นข้อดีในทุกอย่าง คนที่คะแนนรวมมากกว่า 30 คุณเป็นกูรูเรื่องอีโมจิ คุณอยากเป็นคนที่รู้ทันข่าวสารทุกเรื่อง และเป็นคนแรกที่แสดงอารมณ์เมื่อรู้ข่าวอะไรมา คุณมักเร่งรีบ ก็เลยไม่มีเวลาสะกดคำที่บ่งบอกถึงอารมณ์ ก็เลยพึ่งอีโมจิอย่างเดียว คุณเป็นคนง่ายๆ ใช้ชีวิตเร่งรีบ โดยไม่หันหลังมองกลับไป